กล้าโป้ย
อืมมือหนึ่งเป็นสาวสามสิบขอบใจได้
กินเหมาะไว้ก่อนพี่น้องเนาะ
มื้อหนึ่งเป็นชาวสามสิบตลอดแล้วก็อยู่ไปสิบมัน
โดย แม่นแล้ว
เนาะ
อืมเนาะสิว่าแนวใด
จะได้เล็บจุดสุ่มจะได้เล็บจุดสุ่มยำไปหาทำลายเขาหมู่อะไรทำลายไผสิโทษก็เฮาอยู่นี่
อืม
เนาะ นั่งเถื่อไปดึงหันดึงนี่เป็นดึงเครื่องดึงของเขาเจ้าเนาะ
แต่ว่าให้ เฮาก็ย้านย้านแบบว่า อ่าคือว่าเฮาปล่อยไป
นั่น
อันแนว
แล้วเพิ่นหลุดไปแล้วย้านแบบ <laughs> มาจับน้องกับเบอร์เลยหาจับอยู่บ่นี่ อ่าน
ยัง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 เป็นห่วงน้องอยู่ซะเนาะ
ไอ้ยังเป็นพวกน้องอยู่เลยจะละกันเนาะ
<laughs>
เออคุมสติตัวเองบ่ได้เลยเอื้อน้องก็จักสิว่าแนวใดบ่จักความ เอ่อ
อืม
ว่า
หมู่ม่อนเขาว่าอดเอาอดเอาบัดทึกกระโตเขาได้ เขาสิได้พ่อเขาสิได้เห็นเขาสิได้เรียนรู้ว่ามันเป็นจั่งใด
อืม เนาะ
แต่เฮานี่เฮาว่าหมดสำคัญเฮาอดแล้วเฮาบ่ได้เคยหายไผนะ
เออ
แต่ตอนนี้ข้อยอดบ่ได้ขนาดข้อยตั้งแต่น้อยไปหาใหญ่บ่เคยให้ก็ยังข้อยให้ย้อน
บ่
อืม
ถ้ามันเป็นจั่งซี้แล้วบ่เจริญ
เออ
ข้อยแขกมาแต่ไกลบ่จักแต่ไสบ่จักเว้าให้หมด
บ่
ปานเพิ่นรู้จัก
เออ
อืม
เฮาก็เสียเปรียบแล้วหมดแล้วนะเฮาบัดนี้ไผสิมาเยี่ยมเฮาบัดนี้บ่มีแล้ว
อืม โดย เออมันก็คือเก่าแน่น้องเบ้ยมันมันขึ้นเนาะของแนวเพิ่นก็ฮู้อยู่เนาะ
แม่น โดย
ว่าเจ้าบ่ได้อันนั้นก็มีแต่ว่า
แม่น
เราเว้าว่าบ่มีไผเชื่อแล้วเนาะเขาเว้า
ไม่ตีตอกไปแล้วทำไม บังแดดให้เรา
เอาไปต้มกินไป
โอ้ เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าโอ้สงสารไม่ได้
บ่ให้น้องน่ะเนาะ
บ่เห็นเฮาสิก็เว้าโลดเนาะ มันบ่คือน้องเพิ่นเว้าได้คันคนน้องไปเว้าบ่เป็นหยังล่ะว่ะ
อืม
แต่ว่าคนในครอบครัวปุ๊บนี่
อ๋อ คำคือจุไม้ไปเว้านี่บ่เป็นหยัง
เออ บ่เป็นหยังน้องก็
คำชุมเจ้าไปเว้านี่อาว่ารถ
เออแต่เฮา
อืม
ก็แต่บ่ได้เว้าไปเอาเอาไปให้เอาไปให้เขาซื่อๆมันก็ด่าพอตายแล้ว
ก็บ่ได้เว้า แต่เฮาก็บ่ได้เว้าหยังเนาะ
เออ
บ่แล้ว
ก็เฮาก็เว้าได้ดีๆนี่แหละเนาะน้องเบยแต่ว่า แต่ว่าเราแบบว่า คันว่าเป็นคนในครอบครัวคืออาละวาดใส่โลด
มันหงุดหงิดนะ
อื
ซี้นะ
ม
อืม
มันเป็นหยังเนาะ
สิได้เห็นแล้วนั่งเห็นแล้วนั่งอยู่ซื่อก็ด่าแล้วก่อนได้ทางนี้
เว้าโลดเนาะ
อือ ห่า
ไปใกล้บ่ได้เนาะเบิ่งกันแล้วน้องเบิด
มันสิแก้ได้บ่กะแจบ่ได้อยู่นำข่อยข่อยสิเอาหยังแก้ เย้ๆๆๆ
ใส่กันได้ทางนี้
อยู่หั่นแหล้วก่อนอยู่หั่นแหล้วก่อนครับแล้วแล้วค่ำๆเพิ่นก็เอามาอยู่พี่แหละ
เอ้าน้องกระเบย คือผู้เอื้อยใบนี่อยู่นำเจ้าตั้งแต่น้อยเลยบ่ช่วงช่วงแต่คราวมันเป็นแต่คราวแต่กี้เป็นจั่งใด
บ่
บ่ได้เคยแบบว่าดิน
ตั้งแต่มันเกิดเป็นคนฮะอายุห้าขวบมันไปเท่าปานนี้
โอ
โอ้
แล้วบัดมันเวลาได้มันชั่วแล้วมันมา
้
โอ
เว้ลาได้มันบ่ได้ชั่วแล้วบ่ได้เฮ็ดนา
แม่นบ่
อืม
บ่ได้กินอีหยังย้อนมัน
อ๋อ
โอ
อืม
ว่าแต่เอาผัวยังบ่ได้มีค่าดองฮะ
้
โอ้
บ่แล้วก็แบบเพิ่นก็ไปในแบบของเพิ่นแบบบ่รู้จักเลย
บ่
ยังมีอีกอยู่บ่นี่น้องเอ้ยยังมีอยู่อันเอื้อยน้องเจ้าน่ะ
อืม
ก็มีอยู่
แต่ว่าเพิ่นก็
ต่างคนต่างอยู่
อืม
ต่างคนต่างอยู่
บ่งั้นแบบบ่ได้หยังเนาะ
ต่างคนต่างอยู่อ่า
เป็นแนวใดเขาก็สู้เอา
โอ
อื้
อันนี้บัด
ม
นั่นแหละบ่ถ้าว่าส่วนหลายคันเราบ่ไปยุ่งเกี่ยวกับแบบซี้น่ะมันบ่เป็นหยังดอก
ซัวมาแล้วไผ ไปหาเฮาพี่
เนาะ
เออคนเราก็ เราก็คอยหาอยู่หากินไปเนาะเราก็มี อ่า
โอ้เฮ็ดไปให้แหน่บ่เนาะอ่าเวียกเฮ็ดงานทำ
เวียกเฮ็ดงานทำเนาะอ่า
ถ้าเราบ่เฮ็ดหยังบัดมา
บ่บ่เฮ็ดหยังเลยนี่บ่ได้ได
มุ่นใส่กับตัวนี้บัด แฮ่งเป็นตาปวดหัวเนาะ
โดย
บ่ได้หลับไปนอนเด้น้องอาเบยเนาะ
เผา
บ่แล้วอันนี้ก็หาก็ตื่นนอนเมื่อวาน
คือกลางคืนเขาเป็นคือทหารเนาะเผากะ
หากก็ตื่นนอนเนาะ
โดย
มานอนตอนกลางเว้นเนาะนี่เนาะ
โดย
กลางคืนนอนบ่หลับเนาะ
บ่หลับแล้วยันเพิ่นลักไปเนาะ
ลักไป
กลางคืนนอนอยู่ไสน้องเบิด
อยู่เรือน
นอนอยู่เทิงเฮือนฮะ
เพราะ
เอาเราบ่ได้อันบึ้มๆบ่ำๆบ่จ้ะ
พ่อแม่เจ้าเด้ซะ
พ่อแม่ข้อยเขาก็นอนลุ่ม
โอ
เออ
พ่อ้แม่นอนลุ่ม
มาเดี๋ยวไปเอาแนวมาให้น้องอาเบยก่อนพี่น้องเอ้ยบ่ได้พ้อกันแต่โดนกันเรื่องเรือนเรื่องชานก็ถามเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะทางสาวบุญเพิ่นเป็นผู้
อืม
นั่นอยู่แต่ว่าหากวิทย์ออกพรรษาว่าซั่นเนาะ
ออกพรรษาจังเริ่มก่อสร้างเนาะ
เปิด
อืม แต่ในเรื่องเรือนเรื่องชาตินี่ยังมีแผนอยู่เนาะ
อืม
เนาะ
เป็นขั้นต่อไปอยู่ว่าซั่น
เพราะว่ามันช่วงนี้ก็หนึ่งมาก็มันเข้าพรรษาเด้
โดย
อืม
แม่นพรรษาเพิ่นก็บ่ได้ตั้ง แล้วก็ เพราะว่าจะเพิ่นก็เว้าอยู่ทางสะบุญก็เพื่อเพิ่นสิขึ้นมาคือเว้าหั้นแหละ
พู้นเพิ่นน่ะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบ่ซั่นน่ะกินข้าวได้ซั่นน่ะ
อืม
กินแล้ว
กินอยู่บ่
กินอยู่
เอ
โอ้
อยามว่าบ่กินบ่หยังคิดอุกคิดอัง
ยเจอเนาะเอาๆๆซั่นพี่น้องเบิ่งไปเนาะ
ต้องสู้แหล้วเนาะว่าจะดีเนาะ
เออว่าบ่อุกก็บ่อุก
อืม
สิว่าบ่อุกก็อุกแหล้วแบบ
จังสู้
อุกแหล้วเนาะ
แม่นั่นแหละไผมาก็เบิ่งไผมาก็เบิ่งหน้าเรา บ่กล้าให้ขึ้นจุดซุ่มข้อยเดี๋ยวนี้ข้อยเว้าอีหลี
บ่
เบิ่งเอื้อยน้องหมู่ต่างกันเอื้อยน้องตัวเองต่างกันไผสิกล้าไปแบบนี้
อืม
เป็นได้เว้าเมื่อวานเมื่อก่อนคือว่าบ่อยากอยู่แล้วแบบนี้
บ่อยากอยู่แล้วเฮ็ดจั่งใด
เอ อ
คันมันบ่หนีจากนี้คันบ่เอาหนีจากนี้นี่ข้อยบ่อยู่อยู่นี่
บ่
ไผสิแทนก็แทนเอาโลดเรือนน่ะข้อยไปอยู่แล้วข้อย
เออ
อืม
สำหรับข้อยบ่ตายข้อยไปไสก็
อ๋อ โดยโดยโดย แบบว่าอัน อยู่คำเดียวอยู่ไผอยู่มันมอกแม็กอยู่กับใครแน่แน่นอนน้องกับเบยเนาะ
โดย
อืม
อันนี้แบบอยู่แล้วเราเว้าลายไปเรื่อยๆนะ อืมถือว่า นั่นพี่น้องเนาะแต่กี้เจ้าเจ้าเห็นอยู่บ่ในคลิปเราตอนที่ว่า
เฮ็ดนั่นแหละ
อ่าเราคลอดลูกเห็นบ่
เนาะ
เออก็ฮู้อยู่เนาะ
เนาะ
ว่าซุมอ้ายบ่ฮู้จำได้ว่าเป็นเอื้อน้องกันกับเจ้า เนาะ
แม่น
แล้วเว้าอยู่ว่าอยู่อันทางอัน อยู่เมืองชนว่าอยู่อยู่ทางจุดชุมเราเว้าซี่นะ
อืม
ก็บ่ฮู้ว่า
สิเป็น
อ่าแม่น
ญาติพี่น้องกันกับน้องอาเบยเนาะ
แม่น แม่น ตอนนั้น
อืม อา
แล้วบัดคือเด้เราเว้าตะกี้ว่าเมื่ออยู่พี่ อ่าคำว่าเฮารู้เฮามันเฮ็ดถอกเฮ็ดทานขาย จั่งใดก็มันบ่ตายดอกเราอะ นึกว่าจะดีได้บ่จะดีเอ้ย
อืม ก่อนสิเป็นแบบนี้เห็นบ่
แม่น
อืม
บัดน้องเลยว่า ตั้งแต่ตะกี้บ่เห็นเรามาเลยตะกี้บ่เนาะ
เนาะ
หากะมานี่กับอาการแบบนี้เลย
เนาะ
เออ
อืม แต่ยามกลางคืนนี่มานอนอยู่ในเรือนบ่
เนาะ
อืมคือทางน้องกับพ่อกับแม่นี่สิได้เฝ้า
เนาะ
ต้องเผาต้องหยังนะถ้าบ่เผาวัด
อืม ย้านเลาลักไปเนาะ
เนาะ
ทำเรารุดออกไปไล่นี่แม่นเราไปโลดได้เบิ่งนี่
ไปแล้วนะ
เนาะ
แม่นๆ
คันเจ้าปล่อยนี่พุมันแล่นขึ้นจุดสูง
เออเคยเล่นนะบ่นี่การนี่
อืมหลายเทื่อแล้วจนมื้อหนึ่งสี่ห้าเทื่อซ้ำไล่แล้วก็มัดเอาไว้บัดนี้
เอ
แต่
อ
อืม
กี้ก็ เอาปล่อยไว้
อืม
อืม
แบบคำปล่อยนี่แม่นไล่คำปล่อยนี่แม่นไล่แบบเดียวกับน้องมังนาวตะกี้นะเนาะ
แม่น
มีแต่แดงกับแดงเนาะ
แม่นก็เลย อ่าใส่ที่มัดไว้แบบซี้เนาะ ผูกไว้แบบซี้พี่น้อง อา
ไปเดี๋ยวหาน้องเอาไปก่อน เช้าเบิด เช้าเบิดนั่นแล้ว
เชาว่าทุกอย่างได้กับเชาเนาะ
เออเช้าเบิดทุกอย่างแล้ว
เซาทั้งยาอันนั้นแหละเนาะยาสอกยาสูบก็เซาไปเบิดแล้วเนาะ
เออ เออ ไม่สิสูบยาเป็นผู้หญิง
ปล่อยบ่ได้หรอกคือน้องเบยไว้นะปล่อยก็เที่ยวแต่นำเที่ยวแต่ไล่แต่ไผสิกล้า
สูบยา
อืมมื้อหนึ่งเป็นสาวสามสิบก็ได้
ปล่อย
กินเนาะแล้วก็พี่น้องเนาะ
มื้อหนึ่งเป็นชาวสามสิบตลอดแล้วก็อยู่ไผสิมัน
โดย แม่นแหละ
เนาะ
อืม
เนาะ
จะได้เล็บจุดสุ่มจะได้เล็บจุดสุ่มยำไปหาทำลายเขาหมู่และทำลายไผสิโทษแต่เฮาอยู่นี่
ว่าแนวใด
อืม
เนาะ นั่งเถื่อไปดึงหันดึงนี่เป็นดึงเครื่องดึงของเขาเจ้าเนาะ
ว่าให้ เฮาก็ย้านย้านแบบว่า อ่าคือว่าเฮาปล่อยไป
แม่น
อันแนว
แล้วเพิ่นหลุดไปแล้วย้านแบบ
<laughs>
<laughs> มาจับน้องอาเบยเลยหาจับอยู่บ่นี่ อ่าน
ยัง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 เป็นห่วงน้องอยู่ซะเนาะ
ยังเป็นห่วงน้องอยู่เลยจะละกันเนาะ
<laughs>
<laughs> บ่จับดอกก็หยอกซื่อๆแอมเจ้าฮักแพงกันหรอกอยู่นี่น่ะ อ่าน
จักมันจำคนผิดสมองมันเสื่อม
มีแต่แนวเป็นเนาะ
อืมโอ้ยเนาะ
อืมพี่น้องเอ้ย
อ่า ไปจากจังซั่นแหละพี่น้องเอ้ยมีแต่เฮาสิพากัน ไปพุ่นแหละบัดนี้บ้านของน้องตุ้ยเนาะ อ่าเดี๋ยวสิไปเยี่ยมยามเพิ่นก่อน
อืม เฮาฝนตกบ่
อีกแล้วบ่อยู่
น้องเบยนี่จักอยู่บ่บ้านน้องตุ้ย
บ่รู้
บ่ฮู้บ่
เออ
ยังบ่เคยไปเนาะ
โอ้
แม่น
มีแต่ว่ามีแต่อ้ายแก้วแหละเนาะได้ไปเนาะได้ไปมื้อนี้เนาะ
จัก
โดย
อืม
สาวบุญบ่ได้เข้ามาติน้องอาเบย
อือ
อ่า เพิ่นมาแจ้งว่าออกพรรษาเพิ่นบ่เพิ่นจั่งสิยกเรือนให้
โดย
โอ้ เพิ่นมาแจ้งว่าออกพรรษาพุ่นจั่งสิยกเรือนยกชานให้พี่น้องเอ้ย เนาะ
เฮือนนี่สิเป็นเฮือนนั่นสองชั้นเนาะบ่บ่แซ่เนาะ
อ่าแม่นๆเรือนสองชั้น
เฮือนสองชั้น
พอเราเห็นเสามันเป็นแบบนี้นะ
เพราะว่าช่วงนี้ก็มัน อ่านี่แหละเรื่องฝนฟ้าฝนอากาศนี่แหละพี่น้อง
อืมฝน อันนั้นเฮาสิบ่เปียกบ่
เราสิไปเมี่ยงเครื่องก่อนซั้นเนาะ
แม่น
บ่จิต
บ่จิตอันพอบ่เว้งบ่จิต
เก็บแน่เก็บเครื่องให้แน่
เดี๋ยวเดี๋ยวเมี่ยงเครื่องก่อน เมี่ยงเครื่องก่อน
ฝนตก
ฝนตกเนาะพี่น้องเอ้ยอ้าฟ้าฝนตกเลย
อืม
เก็บเครื่องเก็บของเนาะ
มาเห็นอัน สถานการณ์เนาะแบบอ่าถึกอันนั้นน้องอะเนาะ แบบอุกใจบ่ง่ายถ้าถึกไผกับไผก็อุกใจคือกันเรื่องแบบนี้
แม่น
มีว่ามันอันนั้นเนาะ เพราะว่าทางอัน เราคุม
มันเห็นซ้ำเห็นมากวนนะหั่น
<laughs> เราคุมสติตัวเองบ่ได้เนาะ
โดย
แม่น
อ่าคุมสติตัวเองบ่ได้แต่เอื้อน้องก็จักสิว่าแนวใดบ่จักความ เอ่อ
อืม
ว่า
หมู่ม่อนเขาว่าอดเอาอดเอาบัดถึกกะโตเขาเด้ เขาสิได้พ้อเขาสิได้เห็นเขาสิได้เรียนรู้ว่ามันเป็นจั่งใด
อืม เนาะ
แต่เรานี่เราว่าหมดสำคัญเราอดแล้วเราบ่ได้เคยฮ้ายไผนะ
เออ
แต่ตอนนี้ข้อยอดบ่ได้ขนาดข้อยตั้งแต่น้อยไปหาใหญ่บ่เคยให้ก็ยังข้อยให้ญ้อน
บ่
อืม
ถ้ามันเป็นจั่งซี้แล้วบ่เจริญ
เออ
ข้อยแขกมาแต่ไกลบ่จักแต่ไสบ่จักเว้าให้หมด
บ่
ปานเพิ่นรู้จัก
เออ
อืม
เราก็เสียเปรียบแหละหมดแล้วหน้าเราบัดนี้ไผสิมาเยี่ยมเราบัดนี้บ่มีแล้ว
อืม โดย เออมันก็คือเก่าแน่น้องเบยเอ้ยมันมันขึ้นเนาะของแนวเพิ่นก็ฮู้อยู่เนาะ
แม่น โดย
ว่าเจ้าบ่ได้อันนั้นก็มีแต่ว่า
แม่น
เราเว้าว่าบ่มีไผเชื่อแล้วเนาะเขาเว้าเขาก็เชื่อเจ้าพี่แหละเราเว้าไปได้เลยตามที่เราเห็นนี่แหละเนาะ
โดย
ก็เชื่อตามความเป็นจริงหั้นแหละอันนี้เขาก็ฮู้อยู่แล้วว่าเราสติแตกแล้ว
อืมโอ้ <laughs>
อืมส่วนนั้นทั้งผัวเพิ่นนั้นไปเลยบ่ตั้งแต่วานนี้
ไปเลย
เพิ่นเพิ่นหนีบ่หรือว่าจั่งใดน้องอาเบย
บ่เห็นเลย เพิ่นบ่ได้บอกอีกว่าไปไสนะ
เมื่อแล้วเมื่อบ้าน
โอ้อืมๆๆเดี๋ยวบ่บอกหยังเลยบ่ได้ชนหยังเลยกับเมียกับหยังเนาะ
บ่แล้วบัดเฮ็ดชั่วแล้วทิ่ม
อืม
โอ้
บัดดีแล้วก็เมียเรา
อืม
อืม
ช่างเป็นอะดีเนาะ
จ้ะพี่น้องเนาะหลายคนก็หลายเป็นเนาะอ่าพี่น้องเอ้ยจักความสิเว้าสิว่าแล้วทางเราก็ได้
อืม
อืมฝนก็ตกแล้วเนาะอ่าหากไม้เส้นนี่จักจักเซนนี่เนาะไม้หยังหนาหยัง
สิบห้าคนนี้เบิ่ง
หน้าสิบห้าบ่
นี่
อ๋อ
ไม่เครื่องว่าง่ายๆว่าพอเบิดเดี๋ยวนะไม่นะ
พอมื้อใด
รอแต่ตั้งรอแต่ย่อชื่อ
ตั้งเสาขึ้นเนาะ
นะ
ถือว่ามาครบ
รอแต่ตั้งแต่ย่อคำยังยังบ่มีนี่ก็ยังบ่มีไม้ขาวนี่ตามที่ว่าเวียงเบิ่ง
อืม
ไม้ขาวยังบ่มีสิมีแต่ไม้คือไม้ค้างไม้ขี้ยัว
สิมีอะเนาะ
แม่นแป้นฟ้านี่แป้นปูตัวนั้นเนาะ
เออเป็นปูแม่นเป็นปูตัวนั้น
มันนาเนาะ แป้นปู ยังไม้ขาวยังบ่มีเสาต่อก็มีแล้ว
โดย
เสาอันนี้ก็มีแล้วนี่ทรายตัวนี้
โดยเดี๋ยวเนาะเราเอิ้น
อืม
<laughs>
โดยโดยโดยอ๋อดินของมันน้องอเบยโตกันกับน้องไอ้แก้วพี่น้อง
โดยติดกันเลยเนาะพอดีมีหมู่พี่น้องเอ้ยเนาะทางอ้ายแก้วเราพี่น้องเอ้ยอ่าครับ
ติดกันเลย โตกันติดกันแต่ว่าโอ้แต่เฮือนนี่น้องอเบยออกมาอยู่ก่อนเนาะน้องอเบยเนาะ
นะ
ดินแทน
อืม
น้องอเบยมาอยู่ก่อนแล้วต่อมาตรงนี้ไอ้แก้วมาตอนที่บ่อแซนผ้าเดือมตอนนั้นอยู่อยู่ดินไผอยู่ดินน้องอเบยบ่คือดินไอ้แก้วผ้าเบื่อมแม่ตัวนั้นบ่จะดิ
อยู่นี่แหละนี่แหละนี่
อยู่เดินนี่บ่
แม่นอยู่แถวนี้แหละว่าบ่
เออ
เนาะ
อ่าอยู่ในเรือนน้องอาเบยนี่แหละพุ่นบ่
เออ
มันทอนั่นน่ะ
หม้องท่อนเด้เนาะเจ้าไปแล่นเลยแล้วว่ะ
<laughs> อืม
อ่าพี่น้องเอ้ยขนาดข้อยก็ยังบ่ทันได้มาข้อยก็ได้ยังผู้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่แถวปากช่องพู้น
ตอน ตอนค่ำตอนคืนเราก็อาบน้ำอยู่บ่อาบน้ำเราได้อาบน้ำอยู่บ่เอ่ย
บางเทื่อหั้นแหละบางเทื่อเราก็บางเทื่อเราก็บ่
เออ
อืม
คำเวลาสิเอามาอาบน้ำอาบในสิเอามานอนมายังนี่ต้องอันยามหลายคนนะบ่
แม่น
ยันบ่แพ้แล้วเนาะ
อืม
บ่ได้ย้านดอกบ่แพ้ย้านเพิ่นแล่นซื่อๆ
นั่นนะยันรัดบ่แพ้นะยันดาวแลนไปเลยนะ
โดยอืม
อืมโอ้คนเข้ามาแล้วพี่น้องอ่ะจั่งซั้นก็สิประมาณนี้แหละบ่จะดีเอ้ย
ไปเราก็สิได้อ่าไปเวียกไปงานต่อเนาะ
นะ แม่นๆจังว่าบ่พรเพิ่นสิทะ
โดยโดย
อ่าสบายดีเด้อน้องเบยเด้อ
ไปสบายดีเนาะน้องน้องอาเบยพี่น้องเอ้ย
โดย อ่ะพี่น้องเนาะ
อ่าโตพี่น้องเอ้ยเนาะก็ประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะ ไปน้องเบยเพิ่นพอดีว่า
อ่าโตพี่น้องเอ้ย
เราก็บ่เคยเข้ามาทางนี้จักเทื่อพี่น้อง
ครั้งแรกพี่น้องเอ้ยทางว่าเวียงกับบ่าวสาลีได้เข้ามาพี่น้องเอ้ยเนาะถึงเอื้อยแล้วก็นอนอยู่นี่พี่น้องเอ้ยอยากซอยก็ซอยบ่ได้ทางเราก็ได้
โอเค
เนาะอ่าโตพี่น้องเอ้ย
ไปบ่บัด ว่าแนวใดทางเบิ่งมาพรก่อนเห็นว่าบ่ทันจานบ่ค่ำ
ว่าสิเบิ่งเอาคลิปให้บ่กิน
เอาเฮ้ยมันก็
อ่ะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเนาะผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเนาะสำบายดีสำบายดีพี่น้องเอ้ย